เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟก่อนนะคะน้ำจิ้ม T Ning in Germany สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยว T Ning จะรีบทำกับข้าวแป๊บนึงนะคะลูกสาวมาเนาะเพราะว่าเมื่อวานไป ฉลองคริสต์มาสบ้านพ่อปู่แม่ย่าลูกสาวไม่ได้มาด้วยนะคะเพราะว่า โควิดเนาะ
Jetzt so anders, oder?
Danke schön โอ้
War gar nicht so schlecht, also.
Danke schön
Ja?
Aber ob der jetzt so anders ist, weiß ich nicht.
Okay.
Wahrscheinlich nicht.
Hier lassen?
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟก่อนนะคะน้ำจิ้มมาไว้ตรงกลางอันนี้ทอดแค่ครึ่งเดียวนะคะเหลืออีกครึ่งหนึ่งเนาะ
Da kann man ja fast schon denken.
โอ้ยา
Ja, hier muss ja auch den Weihnachtsmann mit drauf.
นี่
So. Oder die beiden hier so. Ja.
โอ
Aber jetzt knutschen die ja.
้ ไว้ นะ คุส
Ja, macht ja nichts.
Wahrscheinlich, ne?
Ja.
เดี๋ยวโมเมนต์
Geht nicht. So ein durchsichtiger.
ของขวัญลูกสาว
Ach so, jetzt sieht man's.
Ist halt ganz cool.
Ja.
Mhm. Ein Etikettierbrett.
Okay.
Weil das irgendwie so trocknen muss.
Ja.
Und dann habe ich gedacht,
Was ist? Ich guck ne.
nee, das stimmt.
Okay.
<laughs>
Aber dann habt ihr wenigstens zwei gleiche Tassen.
Ach so. Beste Papa ever.
Also
Wow.
in meinem Kopf war die Umsetzung irgendwie schöner.
ลูกสาว
Aber so ist das
ดูนี้
New York, aber <laughs> so okay.
ดูลูกสาวเขียนชื่อหนิง
Voll mexikanisch und so.
อัน นี้เป็นกิฟต์ข้างในค่ะ กิฟต์ปักผม
Ja. <laughs>
Aber das hört sich halt eigentlich auch ganz cool an.
อันนี้คุกกี้ลูกสาวทำเอง
Abgefüllt in langen Haaren. <laughs> Nein, Spaß.
Ach so. Ein Part Kahlúa, ein Part Wodka und ein Part Espresso.
นี่มาดูอัน นี้ โอ้ย Was ist das? Schreibtipp
Oh, so easy Cocktails.
อะไรวะ อะไรวะ
<laughs> Allein das Bild finde ich auch geil. Echt jetzt so.
โอ้ย
Aber versteht jeder.
Tatsächlich war es dieses Jahr besser, einfacher, Ning-Sachen zu schenken, irgendwie als dir, weil
Mascara
Ja.
irgendwie mein Lieblingsduft von denen.
นี่ จ้ะ
Ja.
Mhm.
ทำอะไรฮะ
Die Preise.
Geschenk für Lili ฮะ
Alles richtig gemacht.
อีกหนึ่งของขวัญ จากคุณสามีลูกสาวกลับไปแล้วนะคะทุกคน ก็ลูกสาวให้ของขวัญเยอะมากเลยนะคะ ก็เรียกชื่อกันนะเราไม่ได้เรียกแม่เรียกอะไรนะคะก็เรียกชื่อนิ้งนิ้งอะไรนะคะคนเยอรมันเขาจะเรียกชื่อนะคะไม่นี่ของขวัญจากนายช่างนะแทนแทนแทน แทนแทนแทน อุ้ยน้ำหอม น้ำหอมลังโคม อุ้ย ลังโคมอุ้ยทุกคน นี่เป็นเซตเลยค่ะ เฮ้ย อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ เอ้ยทำไมรู้ว่าหนิงชอบกลิ่นนี้ เนี่ยลูกสาวอ่ะยังไม่รู้จักหนิงมากนะหนิงมาเที่ยวลืมไปหนิงมาเที่ยวนะคะหนิงมาเที่ยวที่เยอรมัน แล้วก็ครั้งแรกที่เราเจอกันคือลูกสาวก็แวะมาหาพ่อเนาะ แล้วก็หนิงยังพูดภาษาเยอรมันไม่ได้ พ่อเขาก็เลยบอกว่าหนิงพูดภาษาอังกฤษสนทนาได้เพราะว่า ลูกสาวอ่ะพูดภาษาอังกฤษเก่งนะคะเพราะว่าเขาเรียนภาษาแล้วเขาก็ไปทำงานที่นิวยอร์กนะคะไปนิวยอร์กไปทางอเมริกานะอยู่เป็นปีนะคะทำงานที่นู่น แต่ว่าลูกสาวไม่ยอมพูดภาษาอังกฤษกับหนิงไม่สนทนาไม่พูดเยอะมีแต่ยิ้มเฉยๆอาจจะคนที่ยังไม่เคยรู้จักกันเนาะแบบเห็นแรกๆอะไรเงี้ยฉันอาจจะไม่ชอบฉัน ไม่รู้ว่าเธอเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะเอาไปเอามานะคะก็ผ่านเวลาผ่านไป ยังไม่ชอบนะหลังแต่งงานวันแต่งงานลูกสาวทำเค้กมาให้นะทุกคน เค้กแบบเป็นชั้นเลยสำหรับเค้กแต่งงานเนาะ เอามาให้พ่อ เอามาให้ในงานแต่งงานนั่นแหละลูกสาวก็มันเป็นคนเป็นช่างภาพให้ แล้วก็ รู้สึกดีนะคะแต่เรายังไม่ได้สนิทกันมากนะทุกคน มีครั้งหนึ่งหลังจากแต่งงานแล้วเราไปเยี่ยมลูกสาวที่ฮัมบวร์กนะคะหนิงกับนายช่างใหญ่หนิงก็ไปกะว่าแบบอยากช่วยเพราะว่าลูกสาวจะย้ายห้อง หนิงก็ไปช่วยขนนะอันนี้คือการย้ายห้องครั้งแรกนะคะ คือลูกสาวอะย้ายห้องทั้ง3ครั้งนะคะครั้งแรกหนิงก็ไปช่วยแล้วก็ไปห้องใหม่หนิงก็เลยจะทำยังไงแต่หนิงอะแบบ พกอาหารที่ตัวเองจะเอาไป ทำไปด้วยเพราะว่าตัวอาจจะหิวแบบอาหารไทยอะไรเงี้ยเนาะหนิงพกผัดมีโคราชไปทุกคนแบบมันเป็นห่อแล้วมันมีซอส เอาไปผัดแบบตัวเองหิวมากตอนนั้นคือย้ายห้องขนขึ้นขนลงขนขึ้นขนลงเนาะมันกี่ชั้นอะ 4-5 ชั้น แล้วก็ขนไปตึกใหม่อีก ไปมาหิวอยากกินอะไรที่มันอาหารไทยปรากฏว่าลูกสาวเหม็นค่ะทุกคนเหม็นห้องใหม่ คือแบบ โอ้ยแบบ รู้สึกไม่พอใจที่หนิงไปทำอาหาร ในห้องครัวของเขา ห้องใหม่ที่เขาเพิ่งย้ายมาอยู่ อันนั้นก็ต้องเป็นการเรียนรู้ในตัวหนิงเองผิดเองนะคะที่แบบยังไม่ได้ปรับตัวว่า คนเยอรมันบางคนเขาอาจจะเหม็นเครื่องซอสอะไรของไทยนะทุกคนมันกระเทียมเนาะ กระเทียมอะไรผสมอยู่ข้างในเนาะผัดไปครัวก็เหม็นแล้วนายช่างก็มาเปิดประตูเรานายช่างก็บอกอุ้ยคุณมันเหม็นห้องอะไรเงี้ยเราก็บอก นั่นก็เป็นการที่เราเรียนรู้อย่างหนึ่งว่ามัน ไม่สมควรที่จะไปทำ อะไร ห้องคนอื่นคือบ้านคนอื่นเขาอะไรเงี้ยเผื่อเขาไม่ชอบอะไรเงี้ยนะคะเราก็ยังไม่รู้หรอกแต่ว่าเขายังไม่รู้จักเราดีอะไรเงี้ยเนาะหนิงก็ยังคงเป็นหนิงแบบนี้เหมือนเดิมนะคะหนิงเป็นคนที่ คือไม่ว่าเพื่อนฝรั่งมาไม่ว่าลูกสาวมาครั้งไหนหนิงก็จะทำกับข้าวให้ทาน คือชอบอะไรพยายามสรรหาสิ่งที่คนที่นี่เขาชอบอะไรเงี้ย คือหนึ่งแล้วเขาชอบของอะไรที่ทอดกรอบอย่างเช่นเขารู้จัก ปอเปี๊ยะในร้านอาหารจีนไก่ทอดกรอบในร้านอาหารจีนเป็ดทอดกรอบผัดนูโดเดิลผัดมาม่าผัดเส้นผัด อะไรนะหมี่ซัวอะไรเงี้ยนะคะหนิงก็เริ่มทำแล้วก็เริ่มรู้ว่าลูกชอบอะไรหนิงเป็นคนอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรนะทุกคนตั้งแต่ยังเด็กเลยนะคะหนิงชอบทำกับข้าวให้ปู่ให้พ่อ ให้ครอบครัวอะไรเงี้ยบางชอบทำกับข้าวแต่มันไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำพอมาอยู่นี่มันมีเวลาเนาะ ก็ละนี่ลูกสาวชอบปอเปี๊ยะมากค่ะทุกคน คือมันกรอบเนาะมันอร่อยมันมีไส้หนิงก็ทำไปฝาก แล้วก็คือไปช่วยย้ายห้องอีกครั้ง คืออยู่ชั้น6เลยไม่มีลิฟต์ไม่มีอะไรนะทุกคนแต่ว่าจ้างให้คน มาขนของด้วยนะคะ 20,000 บาทนี่แหละประมาณ500กว่ายูโร คือขนขึ้นขนลงสำหรับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรที่มันหนักๆนะตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พวกหนิงมีแต่หนิงกับนายช่างใหญ่แล้วแม่วันนั้นแม่เขาไม่ว่างนะคะหนิงกับนายช่างใหญ่ไปช่วยลูก แล้วหนิงก็ช่วยทุกอย่างเดินขึ้นเดินลงหนิงไม่รู้ว่ากี่สิบรอบ คือคนเราอะนะคะทุกคนเขาไม่ได้รู้จักเราหรอกแต่ว่าเราก็ไม่ต้องพยายามให้เขามารู้จักเราแต่แค่ เราต้องอยู่ด้วยกันเราต้องเห็นกันหนิงก็ยังคงเป็นหนิงเหมือนเดิมอะนะคะ เต็มใจที่จะช่วยแล้วก็ คือลูกมาเนี่ยก็ทำอาหารให้ทานไม่ว่าเขาจะชอบอะไร มีอะไรก็ฝากเมื่อกี้ก็ห่อใส่กล่องให้กลับไปจะได้แบบมีผัดเส้นเนาะแล้วก็มีปอเปี๊ยะที่ยังไม่ทอดด้วยหนิงก็ห่อบอกว่าแช่แข็งไว้นะเดี๋ยวแบบอยากทานก็เอามาทอด เป็นอยู่อย่างเงี้ยมา7 ปีเขาก็เลยรู้จักหนิงว่าหนิงเป็นยังไงอะนะคะ ก็เลยแบบรู้สึกดีเขาเห็นว่า รักพ่อเขาจริงๆเนาะไม่ได้แบบ หนิงเป็นคนอย่างนี้เป็นคนร่าเริงเป็นคนแบบสนุกสนานอะไรเงี้ยนะคะ เข้ากับแม่เขาได้ด้วยนะคะหนิงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแม่หรือเมียเก่าของนายช่างใหญ่เนาะ คือเรารู้สึกด้วยดีต่อกัน เราไม่มีอะไรปัญหาต่อกัน หนิงก็ไม่ชอบเป็นคนมีปัญหานะคะ รู้สึกว่าเขารักเขารู้สึกดี เพราะว่ามาแต่ละครั้งแล้วก็เขาทานอาหารหนิง เขาแบบ อะไรแบบมันสบายสบายคุยกัน แบบปกติ มีอะไรก็คุยกันได้ ดูเหมือนแบบภาษาด้วยเนาะเราเข้าใจกันมากขึ้นหนิงก็สามารถเข้าใจภาษาเยอรมันสนทนาได้มากขึ้น เราก็เข้าใจกัน แล้วก็ซีน่าก็เห็นว่าแบบหนิง ลูกสาวชื่อซีน่านะคะ ก็คือหนิงก็ยังเป็นคนแบบนี้แต่ไหนแต่ไรอะไรเงี้ยไม่เคยเปลี่ยนแปลง เราก็เขาก็เลยแบบ <coughs> สนิทใจมั้งเนาะ อู้กลิ่นน้ำหอม นี่นะคะเรื่องราวของ ลูกซึ่งเป็นลูกสาวสามี นะคะ แล้วก็กับแม่ กับไม่เขาไม่เรียกแม่เนาะกับเมียใหม่ของพ่อนะคะก็เป็นเรื่องราวซึ่งเป็นคนไทยไม่ใช่คนเยอรมันไม่สามารถที่จะ พูดเยอรมันเก่งเข้าใจเก่งแต่ว่าเราไม่มีปัญหาต่อกันเราลูกสาวมาก็ สนุกสนานตอนนี้ยิ้มร่าเริงมีความสุข มาแต่ละครั้งหนึ่งก็หอบผลไม้หอบผัก หอบอะไรที่อยู่ในสวนให้ลูกนะคะหอบไปตามภาษาคนไทยเราเนาะ ก็เลยมีความสุขค่ะทุกคนกับลูกไม่มีปัญหาอะไรค่ะ เราเข้ากันได้แล้วนี่ก็รอให้เขามีฝั่งมีฝาแต่งงานจะได้แบบอุ้มหลาน <laughs> นี่แหละค่ะทุกคนมาเล่าเรื่องราวให้ฟังนะคะหวังยังไงหวังว่าจะมีความสุขกับทุกกันทุกคนนะ แบบของขวัญหนึ่งเอาให้ดูหมดยังไม่ต้องดูหมดหรอกเนาะ เงินก็เป็นเงินเงินทองทองเนาะไม่ต้องเอามาโชว์เยอะแยะเนาะด้วย เก็บฝากธนาคารนะคะทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ มีความสุขมากมายค่ะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็ค่ำอีกแล้วนะคะ ตอนนี้จะ3 ทุ่มแล้วค่ะ ลูกมาก็อยู่ยาวคุยกับพ่อค่ะเนาะบ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะ ยังไงก็พูดคุยกันนะบ๊ายบายมีความสุข Merry Christmas Frohe Weihnachten นะคะทุกคน Merry Christmas เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ